เพิ่งจะเปิดตัวว่าคบหากันได้ไม่นาน แต่ล่าสุดนางเอกสาวมิว ลักษณ์นรา ก็ทำเอาแฟนๆช็อกเมื่อล่าสุดออกมายอมรับว่าได้เลิกรากับแฟนไปแล้ว แถมตอนนี้ยัง hurt อยู่เพราะเหตุการณ์เพิ่งผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือน โดยสาวมิวบอกว่าเพิ่งเลิกรากับแฟนหนุ่มได้สามอาทิตย์เป็นแผลที่สดใหม่ ส่วนสาเหตุเป็นเรื่องของเวลาเพราะฝ่ายชายต้องการโฟกัสเรื่องงาน ยอมรับว่าตอนนี้เสียใจและ hurt เหมือนกัน คบกันมาปีกว่าๆ พยายามปรับตัวเข้าหากันมาตลอดเสียใจ เสียดาย เพราะมิวไม่ได้คิดคบใครเผื่อเลิก คิดว่าถ้าคนนี้โอเคก็คบกันไปยาวๆ อาจจะได้แต่งงานกัน เคยวาดฝันไว้เหมือนกันนะ แต่ถึงความรักครั้งนี้จะต้องจบลง แต่ก็ไม่ได้กลัวเรื่องความรักแต่อย่างใด